ในวันนี้พี่เจฟลีจะมาสวนสัตว์สุดแปลก นั่นก็คือสวนสัตว์ของ Italian Brainrot ใครก็ตามที่ได้เข้ามาในสวนสัตว์แห่งนี้แล้ว ไม่มีทางที่จะได้กลับออกไป แล้วพี่เจฟลีจะรอดหรือไม่ ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์หนึ่งไม่รอดคอมเมนต์สองก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจฟลีไปดูกันเลย วันนี้เรามาสวนสัตว์น้ำกันนะครับทุกคน เย้ นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับทุกคน โอ้โห วันนี้คนมาเยอะเลย
เออถ้าใครจะเข้าไปไปซื้อบัตรที่นี่ได้เลยครับ
โอเคครับ
มากี่คนเอ่ย
มาหนึ่งคนครับ
โอเคเข้าไปได้เลย
โอเคครับ ตอนนี้พี่เจฟลีซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ไปได้ไหมเอ่ย
ตรงนี้ไปไม่ได้ครับคุณลูกค้าไปผิดทางแล้ว
เออเออเดี๋ยว อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะแล้วทำไม เหมือนมีคนเลยนะครับ ใช่คนไหมเนี่ย ยืนนิ่งอยู่ตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยว ใครเอ่ยทำไมน่ากลัวขนาดนี้ เชิญท่านนี้เลยจ้า ใครจะเข้าไปดูสวนสัตว์ของเรา เชิญเข้าไปเลยนะคะ ขอให้เที่ยวสนุกนะ โอเคครับ โอเคครับ เข้าไปกันเลยนะครับ ว่าสวนสัตว์นี้มีอะไรบ้างเอ่ย เอ๊ะที่นี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ ไหนบอกว่าเป็นสวนสัตว์น้ำอะไรวะเนี่ยมันคือตรงตรงตรงเสาระนี่นา
เอ๊ะว่าแต่ทำไมมันเป็นตัวแบบนี้มันคือปลาอะไรวะเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ปลาครับ มันเป็นปีศาจตรงตรงตรง
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าฉันออกไปได้แล้วก็ไอ้มนุษย์คนนี้มันจะต้องเป็นอาหารของฉัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับมันมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ยมันถือไม้พร้อมที่จะทุบแล้วนะครับทุกคน แต่ว่ามันติดอยู่ในกรงตรงนี้นะครับทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะสวนสัตว์อะไรวะเนี่ย มีตรงตรงๆด้วย ขอเข้ามาดูกันหน่อยละกันนะครับ เออเดี๋ยวนะ เพียบเลย โอ้ยนี่คือแก๊งของ Italian Brainrot นี่นาเออนี่ก็คือเจ้าฉลาม tralalelo tralala โอ้ยฉลามใส่รองเท้า
อ้าวเพื่อนดูนั่นสิมีมนุษย์เยอะเลยฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ฉันจะได้กินมนุษย์อิ่มๆเลย
เดี๋ยวแล้วใครจับมันมาเอ่ย จับเข้ามาได้ไงครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าจระเข้เครื่องบินครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวพร้อมห้อยเครื่องบินตรงนี้ด้วย และนี่ก็คือเจ้าจระเข้สับปะรด
เอ๊ะว่าแต่จระเข้อะไรวะเนี่ยทำไมมันเต้นไม่หยุดเลยฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนจระเข้โคตรแปลกไปเลยอ่ะมันเหมือนกับสับปะรด
ใช่ครับ มันคือเจ้าจระเข้สับปะรดสุดแปลกนะครับ ส่วนนี้ก็คือจระเข้เครื่องบิน
เอ๊ะเดี๋ยวจระเข้พันธุ์อะไรวะเนี่ยฉันไม่เคยมันมาก่อนเลยอ่ะแล้วมันจะออกมาได้ไหมเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตู้ปลาตรงนี้มันแข็งแรงหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีปลาอื่นๆว่ายอยู่นะครับ นี่ไงปลาฉลาม แต่ว่าพวกมันไม่กินนะครับ
ทำไมกลิ่นของมนุษย์ฉันหอมขนาดนี้ฉันอยากจะออกไปกินมนุษย์จังเลยใครมันจับฉันมาวันนี้เฮ้ยเฮ้ยแต่ฉันออกไปได้แล้วก็ไอ้พวกมนุษย์คนนี้แกเสร็จฉันแน่
ไปดูโซนถัดมากันดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่าสวนสัตว์น้ำแห่งนี้ น่าจะไม่ใช่สวนสัตว์ธรรมดาแล้วนะครับทุกคน เออเดี๋ยวตกนี้ก็จะเป็นเจ้าบรึมรึมปัตตภีมครับทุกคน
เอ๊ะนี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ยฉันไม่เคยมันมาก่อนทำไมหน้าตาเขาไม่เหมือนกับมนุษย์เลยแต่ว่าเท้าของมันใหญ่มากๆเลย
ใช่ครับ เท้าของมันโคตรใหญ่ไปเลยนะครับทุกคน โอ้โหปีศาจอะไรวะเนี่ยเท้าอย่างใหญ่ไปเลย จมูกของมันก็ยาวมากๆเลยนะครับทุกคน ส่วนถัดมานะครับ โอ้โหตกนี้ก็จะเป็นเจ้า tung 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 sahur เฟสสองนี่นา
tung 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 sahur น้อยไอ้พวกมนุษย์พวกนี้จับฉันเข้ามาถ้าฉันออกไปได้แล้วก็ฉันจะฉีกเนื้อพวกแกเป็นชิ้นๆแล้วฉันก็จะกินพวกแกฮ่อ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 
เอ๊ะพวกเราเฮ้ยทำไมไอ้ตัวนี้มันไม่คุ้นเลยวะมันเหมือนกับลิงแต่ว่ามันมันทำไมมันถือไม้ด้วยล่ะเนี่ยเออไอตัวนี้นะครับมันคือ tung tung sahur เฟสสองนะครับเป็นร่างอัปเกรดของเจ้า tung tung นะครับโอ้โหดูแข็งแรงมากๆเลยนะครับมันก็คล้ายกับลิงนี่นาโอเคครับถัดมาเดี๋ยวเสียงกรงตรงไหนเอ่ยกูน่าจะกรงตรงนี้เลยนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวมาได้ไงวะเนี่ยนี่คือเจ้าเออเรดนี่นา
เฮ้ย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 ฉันหิวฉันอยากจะกินมนุษย์เฮ้ยเฮ้ยใครมาจับฉันเข้ามาวะเนี่ยฉันออกไปไม่ได้
โอ้ยเออเรเฮดก็ถูกจับมาเหมือนกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวเสียงกรงเลยปะเนี่ย
เฮ้ยว่าแต่มันคืออะไรวะเนี่ยฉันไม่เคยมันมาก่อนไหนบอกว่าที่นี่คือสวนสัตว์น้ำทำไมมันมีตัวแปลกประหลาดแบบนี้ด้วยเอ๊ะฉันไม่เคยเจอมันมาก่อน
มันคือปีศาจเออเรเฮดครับทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า tung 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 ดอกอีโอ้ย
เฮ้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 ฉันรอกินพวกแกอยู่ถ้าฉันได้ออกไปละก็พวกแกไม่รอดแน่
เดี๋ยวไอ้เจ้าโดอี้ตุงตุงฟันของมันโคตรน่ากลัวเลยครับโคตรแหลมไปเลย
เอ๊ะว่าแต่ไอ้ตัวเนี่ยมันคือตัวอะไรวะเนี่ยมันคือพันธุ์อะไรอะไม่เหมือนกับท่อนไม้เลย
เอ้ยมันคือ tung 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 sahur ครับมันมีร่างกายที่เป็นท่อนไม้เอ้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรวะเนี่ย
ฉันไม่เคยมันมาก่อนว่าแต่มันออกมาได้ไหมเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากรงแข็งแรงหรือเปล่าโอเคครับไปดูโซนถัดมากันเลยนะครับโซนไหนเอ่ย
บาราลีนาคาปูชินาเฮ้ตรงนี้มีมนุษย์เพียบเลย นานๆทีมีมนุษย์หลงเข้ามา พวกแกเสียฉันแน่ เอ๊ะว่าแต่มันคือตัวอะไรวะเดี๋ยวมันเต้นรำไม่หยุดเลยอ่ะโอ้เต้นสวยซะด้วย
เอ้ยมันคือเจ้าบาเรลิน่าคาปูชิน่าครับโอ้ยคาปูชิน่าผู้หญิงมันเต้นไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้
เออว่าแต่มันก็เต้นสวยดีนะเนี่ยแต่ว่าที่นี่คือสวนสัตว์น้ำนี่นะเอ๊ะหรือว่ามันเป็นโชว์พิเศษนะฉันก็ไม่เคยมันมาก่อน
โอ้ยมันเป็นปีศาจครับน่าจะถูกจับมาแต่ว่าตอนนี้พวกมันอยู่ในกรงอยู่นะครับยังไม่สามารถออกมาได้โอ้ยเดี๋ยวเต้นไม่หยุดเลย ถัดมาเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้บ่นไม่หยุดเลยนะครับทุกคน
เอ๊ะมันพูดอะไรของมันวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันพูดได้อะมันคือตัวอะไร
โอ้ยไอ้สองตัวนี้มันคือน้ำผึ้งแล้วก็เกลือนะครับทุกคนเป็นปีศาจอะไรก็ไม่รู้มีขาด้วยนะครับเป็นขวดน้ำผึ้งแล้วก็ขวดเกลือนะครับ
เอ๊ะไม่เคยมันมาก่อนเลยอะว่าแต่มันจะออกมาได้ไหมเนี่ยแล้วมันมาอยู่ในสวนสัตว์นี้ได้อย่างไรเอ่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับจับมาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหตู้ถัดมานะครับ โอ้โหนี่ก็คือเจ้าปีศาจส้มโอ้ยส้มมนุษย์เลยนะครับมันมีหน้าตาที่เหมือนกับมนุษย์แล้วก็มีแขนโอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับกล้ามแขนแล้วก็กล้ามขา
เอ๊ะไอตัวนี้มันก็หล่อดีเหมือนกันนะเนี่ยฉันไม่เคยมันมาก่อนว้าวมันคือตัวอะไรล่ะเนี่ย
มันก็หล่อเหมือนกันโอ้ยกล้ามมันโคตรใหญ่เลยนะครับแถมใส่รองเท้าด้วย มันคือเจ้าปีศาจส้มนักกล้ามโอ้ย
เฮ้ยฉันอยากจะกินมนุษย์ฉันหิวฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยเฮ้ยใครมาจับฉันมาวันนี้
โอเคครับโซนถัดมาเลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันก็คือเจ้า Walking Toad นี่นะมันถูกจับมาได้ไงวะเนี่ยพร้อมกับแปรงสีฟันมันด้วยนะครับ
ไอตัวเนี่ยมันเหมือนกับฟันเลยล่ะไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรอะฟันเหรออืมว่าแต่มันใช่สัตว์ไหมเนี่ยไม่เคยมันมาก่อนหรือว่าเป็นสัตว์ชนิดใหม่
โอ้ไอตัวนี้มันคือปีศาจ Walking Toad ครับมันคือปีศาจแปรงสีฟันโอ้ยแล้วตรงนี้นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไอตัวนี้กำลังบ่นเลยนะครับทุกคน มันคือเจ้าคาปูชิโน่นินจา
ไอตัวนี้แล้วทำไมมันมีอาวุธด้วยเอ๊ะว่าแต่มันจะออกมากินพวกเราไม่ดีอ่ะมันถืออาวุธตอนนี้
โอ้นี่ก็คือเจ้าคาปูชิโน่แอสซัสซิโนครับโอ้โห แต่ว่ามันถูกจับอยู่นะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันออกมาได้หรือเปล่าโอเคโซนถัดมาครับ โอ้โหโซนนี้เพียบเลยโอ้โหเดี๋ยวมีแต่ตัวสุดแปลกเลยนะครับ
เอ๊ะแมวอะไรวะเดียทำไมมันอยู่ในน้ำได้อะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าทำไมตัวของมันเป็นปลาแบบนั้นล่ะ
ไอตัวนี้ก็คือปีศาจปลาแมวโอ้ยมีขาเป็นมนุษย์ด้วยนะครับโอ้ย
แล้วไอ้ตัวเนี่ยล่ะมันคือกบพันธุ์ไหนเอ่ยโอ้โหมียางรถด้วย
ไอตัวนี้ก็คือปีศาจกบยางรถยนต์นะครับสองตัวเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันมีแขนด้วยนะครับน่าจะเป็นร่างอัปเกรดของเจ้าปีศาจกบยางรถยนต์นะครับส่วนตกนี้ก็คือเจ้า จระเข้แตงโมโอ้ยเดี๋ยวตัวมันโคตรอ้วนไปเลย
เอ๊ะไอตัวนี้ดูไปดูมามันก็น่ารักเหมือนกันนะดีเอ๊ะดีนะเนี่ยสวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์แปลกๆให้กับพวกเราได้ดูไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย
เอ๊ะมันคือพวกปีศาจครับไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมันออกมาได้หรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวพี่เตี๋ยตัวใหญ่ๆเลยนะครับในตู้นี้ถัดมาเลยนะครับ
เอ๊ะไอตัวนี้น่ารักดีฉันชอบมันนะเนี่ยดูดิหน้าตาของมันน่ารักมากๆเลย
ไอตัวนี้มันก็คือเจ้าคาปิบาร่ามะพร้าวโอ้โหแต่ว่ามันก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะครับมันดูหน้าตามันไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับแต่มันคือปีศาจมันมันชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร
เอ๊ะอะไรนะมันชอบกินเนื้อมนุษย์ใช่เหรอฉันว่าไม่ใช่นะมันคือสัตว์มากกว่าเฮ้ยมันน่าจะกินผักผลไม้ดูท่าทางแล้วเนี่ยดูดิมันอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
โอ้ยใช่ครับมันอุดมสมบูรณ์มากๆเลยไปกันต่อครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวแสงอะไรวะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมีคนมันตรงนี้เอ้ยนี่มันคือเจ้าปีศาจวัวนี่นะแล้วทำไมมูมันออกมาได้วะเนี่ย
เอ๊ะตรงนี้มีมนุษย์อีกแล้วนี่นะฉันกำลังหิวพอดีเลยฉันไม่อยากจะกินยาฉันขอกินหน่อยก็
เอ้ยมาแล้วปีศาจวัวเนี่ยยิงยิงไปยิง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 นี่แหละยิงเอ้ยช่วยด้วยมีปีศาจวัวตกนี่เอ๊ะเดี๋ยวแล้วตรงนี้ล่ะ
คาปีปาระ
เอ้ยตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่แหละเพียบเลยนี่แหละจริงโอ้โห อะไรวะเนี่ยนี่แหละจริงพวกมันออกมาจากสวนสัตว์แล้วก็ทุกคนเนี่ยยิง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 เป็นไงไหม
ฮ่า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 พวกเรามีมนุษย์คนอยู่ตรงนี้ไปกินมันเลย
เอ้ยไม่ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเลยตอนนี้มันออกมาดูแล้วครับทุกคนโอ้เดี๋ยวเด็กคนมันนอนตายเพียบเลยนะครับเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะตรงนี้ล่ะ
ตรงตรงตรงสาหัวราตรงตรงตัวเออเออเฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ยหนอได้แกไปทำบังอาจทำเพื่อของฉันแกจะต้องตาย
เนี่ยจริงจริงโอ้โห เดี๋ยวตัวยังใหญ่เลยนะครับทุกคนเอ๊ะอะไรวะเนี่ยโอ้ยดูเหมือนว่าพวกมันน่าจะออกมาจากสวนสัตว์แล้วครับทุกคนเดี๋ยวมีใครรอดมาไหมเอ่ย
ตรงตรงตรงสาหัวระ
นี่นะตรงนี้ล่ะเอ๊ะตรงนี้ก็ไม่รอดครับทุกคน
ฉันหิวขอกินแกหน่อยละกัน ฉันขอกินแกก่อนฉันหิวยังไม่อิ่ม
โอ้เจ้าฉลามตัวคนใหญ่ไปเลยเนี่ยยิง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 โดนไหมโดนไหมนี่แน่เรียบร้อยเอ๊ะหมดแล้วยังเอ่ยเออแต่ว่าผู้คนตอนนี้ โอ้ไม่มีใครรอดเลยนะครับทุกคนเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจฟลีจะได้ยินเสียงอยู่นะครับอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ
บาราลีนาคาโปชินา บาราลีนาคาโปชินา มนุษย์อยู่ตรงนี้
โอ้ยตรงนี้เพียบเลยยิงยิงโอ้เจ้านินจานี่แน่นี่แน่ยิงโอ้ย
น้อยเนี่ยใครมันบังอาจมาทำแฟนของฉันวะเนี่ยมันอยู่ไหน
นี่แน่ยิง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 โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้อยเนี่ยแกบังอาจมามาทำเพื่อนของฉันแกจะต้องตาย
ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าจระเข้แตงโมนะครับทุกคนโอ้โหเพียบเลยครับเนี่ยยิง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 เออเดี๋ยวไม่โดนไม่โดนยิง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 โดนไหมโดนไหมเอ๊ะยิงเออลูกปืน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกปืนก่อนลูกปืนติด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 
แกจะต้องตายฉันจะล้างแค้นกับเพื่อนของฉัน
เอ้ยเดี๋ยวอะไรมาเนี่ยเออช่วยด้วยไอ้เจ้าแมวกินพี่เจฟลีเออไม่
เออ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 